นับว่าเป็นอีกก้าวสำคัญของมิวสิกวิดีโอโปรดักชันของทีมไทยเลยก็ว่าได้สำหรับมิวสิกวิดีโอ Champagne Poppin' เพลงสากลเพลงแรกใน TRINITY First Full Album อี พี สอง Desire ของ สาม หนุ่ม Third Porsche Jackie ศิลปินในสังกัด โฟโนล็อก ซึ่งมิวสิกวิดีโอตัวนี้เป็นฝีมือทีมงานคนไทยทั้งหมด ไล่ไปตั้งแต่ผู้กำกับคู่ใจ โฟโนล็อกอย่างจีนคำขวัญ งานสตอรี่บอร์ด มุมกล้อง ไปจนถึงกระทั่งคอมพิวเตอร์กราฟิก โดยเติร์ดได้เล่าถึงการทำงานว่าคอนเซปต์ เอ็ม วี ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่ในโลกที่กำลังจะแตกสลาย ทุกอย่างรอบตัวกำลังจะพัง แต่เรากลับเลือกใช้ชีวิตในวันสุดท้ายแบบแฮปปี้และเฉลิมฉลองกับตัวเราเอง และเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่เต้นแล้วหายใจไม่ทันเพลงแรกในชีวิตเลยล่ะครับ ส่วนปอร์เช่ก็เล่าว่าคอนเซปต์เป็นเพลงแนวปาร์ตี้มากๆครับ เป็นเพลงที่อยากให้ทุกคนเฉลิมฉลองกับการเดินทางของตัวเอง แม้จะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะฉลองไปกับมัน ใช้เวลาให้คุ้มที่สุดในทุกโมเมนต์ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ในทุกวินาทีสุดท้าย ทั้งนี้ค่ะแจ็คกี้ก็ได้ฝากทิ้งท้ายไว้ว่า ฝากเพลง Champagne Poppin' ของพวกเราด้วยนะครับ ไปฟังกันได้แล้ววันนี้ทุกสตรีมมิ่งและ เอ็ม วี ของพวกเราก็ปล่อยแล้ว ดูได้ทางช่อง YouTube TRINITY แล้วก็ตามไปดู เอ็ม วี และสนุกกับพวกเรานะครับ